เราอยู่แล้ววิ่งมาหาแม่นะคะ เตรียมพร้อมจะเดิน แม่ลูกผูกพันก็จะไปเยี่ยมซุ้มหลังคาเขียวอีกวันหนึ่งนะคะเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แม่ทองกวาวก็อาบน้ำตัวดำเมี่ยมเลยนะคะน้องมงคลก็มายืนรอที่หลักแล้ว โอเคพร้อมออกเดินทางหรือยัง ไปเลยลูกไปเลยไปเลยไปเลย ถือว่าเดินออกกำลังกายนะคะระยะทางจาก นี่ไปหาซุ้มหลังคาเขียวนะคะประมาณ500 เมตรนะคะไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลเลย แม่ทองกวาวตัวใหญ่มาก อาละน้อยมงคลเดินนำหน้า เดี๋ยวสามแม่ลูกก็ทำอะไรกันอะ พี่ชื่นกลายเป็นลูกแม่กวาวไปตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ย เอ้ย มงคลก็นอนนะคะแม่กวาว ชื่นก็อิจฉานะคะพี่ชื่นก็อิจฉาแล้ว พี่ชื่นก็อิจฉาน้องแล้ว โมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ พี่ชื่นแม่ทองกวาวน้องมงคลนะคะ แยกได้เลยว่า พันพายของใครมั่งแม่ทองกวาวน้องมงคลพี่ชื่นนะคะ ลุมแม่ทองกวาวเชือกเดียวเลย พี่ชื่นอย่ามาแย่งแม่ผมนะพี่ชื่นอย่ามาแย่งแม่ผมนะ
โอ้ มันเนี่ยเดียวอะไร กรรมการบอก แบบไหน โอ้ช่างแปดใช่ครับ ทีนี้ว่าลงตรงนี้ หินบอกหินอย่าง หินกับทรายแต่ว่าจีเขาบอกว่าถ้าพี่เอามาผสมดิน
พี่ชื่นไม่สนใจแล้วพี่ชื่นไปหาบัวดีกว่า พี่ชื่นไปหาบัวดีกว่า ชื่นไปหาบัวดีกว่าเล่นกับบัวดีกว่าไม่สนใจแม่กวาวแล้ว เล่นกับบัวดีกว่า
ผมสั่งมาก่อนหนาแล้วมันกองไง ผมว่าแต่ท่าน เขาเนี่ยเอามาแบบว่าบ่ฮอดจังซี่นะ ผมก็เลยเอาตรงนี้เลย
มาหาแม่กวาวต่อ ปีนคอกปีนคอกเริ่มจะรู้จักปีนคอกแล้วมงคล อยู่บ้านไม่มีคอกเล่นอย่างนี้นะคะทรายก็ไม่มีนะคะ หยอกกันหยอกกันหยอกกัน เล่นกันเล่นกัน แม่กวาวเล่นดินพี่ชื่นก็จะเล่นดินด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูน่ารักนะคะ ดูน่ารักมาก เออเออเออ เออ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  พออยู่หน้าอยู่ ฮะมันพออยู่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจด้วยนะคะทองกวาวน้องมงคล family ค่ะ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ